น้อยเอาไว้ <laughs> สบายดี สบายดี สวัสดีพี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องสุขสาวลาวใต้เด้อพี่น้อง มาแล้ว มื้อนี้มาแล้ว มาฮอดมื้อที่สาวสุขรอคอยนั่นก็คือ มื้อที่เฮาสิได้ดกกล้าเนาะพี่น้อง มาแล้วดกหลายมัดหนึ่ง <laughs> ออกมากับน้องดำ ออกมากับใบพรพี่น้อง ใบพรก็ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำ เฮาสิมาหลกกล้าเด้อพี่น้อง มื้อคืนนี้ฝนตกจนหลังคาเฮือนสิโยด บรรยากาศ ป๊าดโธ่ กล้าเฮาสามตาพี่น้อง ตานี่ซะว่ามีแต่หญ้าเนาะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว บาดนี้ฮอดมื้อที่เฮาลอยคอ เฮ้ รอคอย <laughs> เฮาสิมาหลกกล้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้มากับใบพรสองคน ทันได้มีไผออกมา แม่ใหญ่ปุงไปอะนะ พอแล้ว ตั้งไว้ส่ำนี้ โทรศัพท์สิตกน้ำ แม่ใหญ่ปุงบ่ได้ออกมาพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ปุงไปกวด ลาวบ่สบายเนาะ บ่ได้ออกมา สาวสุขก็เลยออกมาก่อนหมู่ ออกมาแต่เช้าพุ้นแหละ มาแล้วก็เฆี่ยนงัวเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีไผออกมา ใบพรออกมาเมื่อกี้นี่ พี่น้อง มื้อนี้เฮามีสมาชิกใหม่พี่น้อง มีสมาชิกใหม่สิมาแนะนำเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> สิเป็นไผพี่น้อง ถ้าลุ้นเด้อ <laughs> หน่อยลงมาหน่อย หลกกล้าก่อนพี่น้อง มาเริ่มมาหลกกล้าซอยสาวสุข อู้ มื้อแรกแหกมานพี่น้อง ปีนี้มีสมาชิกมาซอยดำนาผู้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นไผเฮามารอลุ้น เจ้าหน้าเพิ่นสิน่าสิออกมาเลย
บ่ได้เอาเกิบ
ฮะ เงยขึ้นให้แน่ละกล้อง เงยขึ้นให้แน่หนึ่ง บ่เห็น เห็นแต่เกิบพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องกันดิ มาเด้อ มาเด้อ ดกกล้าบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง แดดบ่ทันออก กุบก็บ่ได้เอามาซ้ำ กองก้นก่อนเนาะ มากองก้นเนาะพี่น้อง มากองก้นเนาะพี่น้อง ลงมาหลาลงมา
กองก้นใส่กล่อง
กองก้นใส่กล่องมันนะ กองก้น
ไปลกหม่องใหม่
ลกนี่นะ ลงมานี่ นี่ ถอยอยู่ ถอยนี่ ลกเลยนี่
กองก้นใส่กล่องเหรอบ่
โอ้ย เห็นบากก็ดีเฮ้ย ลงมา ใบพรท่านได้กินของเขาพี่น้องเอ้ย โอ้ หน่อย สบายดีก่อน มาสบายดี
สวัสดี ก้มลงนะ พี่น้อง
เบิ่งแน่น้อยเอาแขนมาเบิ่งค่ะ เอาแขนเลลงแทกกะนี่นะ
อิหยัง
แขนหันเลลงแทกกับกา ป้าพี่น้องก็ซ้ำแขนใบพอน คือว่ากานี่เฮาดูดน้ำมื้อนั้นเต็มมื้อเลยหน่อย
โอ้ยแต่
เป็นเดือน
เดือนก่อน
<laughs> แต่เดือนก่อนพี่น้องเอาโปมาสูบน้ำขึ้นแต่น้องมาเพื่อบ้านกะนะ คิดเบิ่งพอดีผ่านมาเดือนหนึ่งสาวสุขย้อนไปเบิ่งคลิปตัวเองว่ามันจักเดือนนะพอดีเดือนปลายพี่น้องเอ้ยสิบ่ให้กายาวจังได๋ผู้ <laughs> ฝนบ่ตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก่อมันก็ได้
กูขอปุ่มก่อน
มาพี่สิขอหาพี่
เฮ้ย
ลงมา จะได้เอาขี้ต้มท่าหัวสับมา <laughs> มิน
ฝนตก
หอมหน่อยๆผมมือนี่ เอาขี้ต้มท่า
หวนเอ็นใช่ไหมเฮ้ย
มีแต่กะ <laughs> มวนเอ็น สมัยเขากินข้าวแล้วบ่ไป
กินแหละ
จะหน่อยก็มีสมาชิกออกมานะพี่น้อง
คนจะเสียมาก
มีสมาชิกมาแนะนำมื้อนี้ สิเป็นไผ จะเป็นใครนั่น <laughs> เอาสิว่าแม่ออกลูกอีวะบ่สิว่า
บ่ไปออก
เอามื้อนะเด้เขาว่า อันนะใส่สมาชิกใหม่เด้อพี่น้องไว้พี่น้อง FC ได้บ่ ไหลพญานาคไหลลูกเคยบ่ล่ะบ่
โด โอยหายังเด้
เอาก็ทั้งแค่มันก็ปวดแล้วเฮ้ย มาลกกะซอยใบเพาะแน่พี่น้อง
ก็คนชื่อกะ
บ่มักผู้สาวลกกะของกด สิได้นอน
เห็นอะไรเลย
สิได้นอนแล้วนั่น
หรือนอนเอาบ่
นับลายดิเป่งออกมายังวะ ใส่หมองเป่งนะ
เสียงนั่นเลย
ลกเขาเสาถ้าได้กิน อู้ โซผิวเหละ กองกดแบบขออนุญาตนะฮะ ยับออกลกเลยกองไว้ก่อนเตะเตะ มันโลกกะชอบกดกับม่วนบ้าน อ้วยนะอ้วยล้างให้พี่น้องเลย เอาลก
ตีกันตาย
โอ้
บลูทูธ
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าพี่น้องเอ้ยบ่แม่น7แล้วมั้ง
ก็พี่ว่าโอ้แปดแปดเลย
6 โมงตั้งแต่ตอนเฮาไปเขียนงู กองไว้นะเฮาสิมัดดอก พ่อกับแม่บ่ทันได้ออกมาแล้วพี่น้อง เรายังพากันไปกวด
พี่อยากจะว่า
เฮ้ยยังมาพี่ซะอ๋อมอง
บอกก็ยาเลยไหน
ไม่ สิได้เตะกะเสนาก็แล้วมันพี่น้อง โอ้ ที่เขาก็มูยองมื้อเช้านี้
โอ้ยเป็นไง
เอาเตะกะ
เดสิกันแบบ
เตะสิกันพี่น้อง เอาลุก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  กากะสูงทำห่าน <laughs> สูงเกิน
มันเบิ่งแน่
เตะกะเตะขางแนวนี่
เอ้ยสิเตะกังได้ตักว่าเคย
เคยขางนะ อะก้อยพี่น้องเอ้ยเคยคนละขางบัด นี่เขาสิเตะโซ่นี่สิไปเบิ่ง นี่ คนคือเฮ็ดเป็น นี่
<laughs>
บ่มีแนวถอบกะเว้ย กระตาดไปใส่เบิดดึง
ก็บ่ มี
กลมลงหน่อย <laughs> ถอบกะ
หัวไปเลย
โอ้ย เตะนะเอ้ย เขาบอกให้เตะไปทางนั้นมันก็ถือปากเขาเบิดแนวนี้
คือทางใด
เอาไว้ให้นะบ่เตะดอกสันดกกองไว้กองไว้ ผู้กองเพื่อคณะผู้ ตีกันพี่น้องเอ้ยดกกะสองคน โอ้ย ไว้ลงแนว มาแข่งกับโตกันเลย ช่วงเสียงสิบ่มาแข่งจะได้เนาะ อู้ ผู้บ่าวก็จะไปใส่เบิดพี่น้องเอ้ยวิเคยมารับหน้าซอย ติดใจโดดเนาะ มาสิต้มไก่สุกินไม่เคยมาสับ แถวแถวบริสุทธิ์เขา เนี่ยนี่เดี๋ยวคนมีผู้บ่าว
เบิดมื้อน่ะเข้ามาอ่ะเนาะบ่ได้มันอันก็มาอัน
มัดสูตรมัว อ่ะสูตรมัวพี่น้อง
มาสุดนะ
ตั้งกับบ่อยู่ วู้ ดึกดึก น้อง ปวดแขน กูอยากเฮิงไปกูอยากนั่งใส่เพิ่นอยู่ดอกเธอ
เออ ข่อยสินอนพู้นแหละ
เพิ่งเกือกเอาพี่น้องเอ้ยน้ำพุย มันบ่ออก
เออ
จ้าน้ำใส่หน่อย
ลูกนั่งเด้
แข่งกันหน่อยไม่ใช่ได้กว่ากัน
แม่มันบ่ได้
มาเลยพี่น้องสมาชิกใหม่มื้อนี้สิมารีวิวเคยใหม่ว่าสิโลกกาได้จักมาดพี่น้องมื้อนี้
แต่จึงมัดมีแต่โลอันเดียว
ผู้มา แล้วโลกให้เตะ ยังเตะกะบ่เป็น เตะกะมันคอหักว่ะ
แต่ขาก็หัก
กะคอหัก
กะโทรหา
<laughs> โลกไปหน่อย
เต้แล้วเทื่อหนึ่งมันคอหักเข้าเลย
เออ
อุ้ยไป
โอ้ยเป็นปมกะคอหักพี่น้องเอ้ยเป็นปมแล้วปะ
พูดเสือสมบ่เต้เก่ง
เอ้ย
เต้จนต่อมันขึ้น
มาพี่น้องมาบัดนี้ จวดจวด
สิเอาลงมาเลยบ่
เอามาเอาขึ้นให้นี่
เอาเด้ๆๆมึงนี่มึงนี่
มันบ่เป็นหยังหรอกบ่ได้เสียไฟ
โอ้ย
อ่ะคล้องไว้ สดสด <laughs> สาวพล วู้ <laughs> โสดคือเก่า โสดคือเก่าโสดคือเก่า โสดผัวหนึ่ง
ต้องการอีกนี่นั่นนะ
FC บอกให้รีวิวเคยใหม่เบิ่งแหน่ <laughs> ข่อยแล้วเอาเขาอยากให้ถ่ายคลิปเบิ่งเด้นี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยพี่น้อง สมาชิกใหม่ ซื้อจังไร ซื้อจังไรแหละ
สื่อจัน
หญิงเนาะ
ซื้อจันเด้อพี่น้อง จันทโซน เขาบอกว่าอีหยังเกาะ
จันคนมันซอ
คนบ้านซอกอยู่บ้านซอกเด้อพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต เมืองไกรสอนพรหมวิหาร อยู่แถว
งานโลกามันสองนะโลกา
<laughs> อีหยังเกาะ
การลกกาบันเพาะว่าลกกาอยู่ที่ดี
เออเนาะเฮ้ย สร้างว่าเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้สนอไอ้โลกนะไหม
ลก
แล้วจักมัดเด้อตัว
กันนะ
โอ้ยมันกะกะอันเดียวกันนั่นแหละ กะพญาราชยาว เกือบว่าหนึ่ง
จุดสำคัญ
เออ เพราะขึ้นไปกินข้าวบางอย่างพี่น้องเอ้ยหาก็กินข้าวเช้า วู้
เอาจะกิน
8 โมง 9 โมงยัง สิได้จักรอไอ้มื้อนี้มาทาเบิ่ง <laughs> ซ้ำเก่าหั่นแหละพี่น้อง นี่เด้เฮาก็มาได้ซ้ำนี่ ดีอยู่พี่น้องเอ้ยได้สมาชิกมาเพิ่มในมื้อนี้
ลูกไปผมนะ
อีหยังเนาะมีเพิ่นคนคอมเมนต์มามีแต่ถามว่าเออแนะนำตัวให้เบิ่งแหน่อีหยังหั้นดิ ถามว่าชื่อจังใดอยู่บ้านไรตะอิดพ้น FC ถามว่า เอาคนบ้านเดียวกันบ่ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แขวงสะหวันนะเขตพู้น
มึงเนี่ยขั้น
อยู่คนละแขวงเด้อ แห่เคยขามแขวงมาเลย สุดยอดไปเลย อยู่ไกลส่ำใดก็พอกันเนาะสุดเจ้านี่เนาะ
บ่มีรถกลับบ้าน
เออเข้ามาให้เมื่อ
อะไรสิจ้างรถให้เมื่อแม่เก็บเครื่อง
ว้าวเบิ่งแน่เบิ่งแน่ฮักก็อยู่นำกันฮักก็อยู่นำกัน <laughs> สิเก็บเครื่องนะฮักก็อยู่นำกัน2-3มื้อ
แล้วว่าเราบ่มีรถเมื่อ
เออ จ้า ให้มันไหลจังสีเด้อ เอาผู้บ่าวคิดฮอด
อะไรได้ผมบ่จักไง
ถ่ายรูปยังถ่ายคลิปลกนะแม่ สมนุงเสือตัวนี้มาใส่โอ้คือว่าได้ผูกคอมันอัน
ก็เบิ่งที่คอมัน
เสือขาดเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อให้เพิ่นใหม่แน่ <laughs> เอาดกดก
เสือกระแพก
หลายคนอยู่พี่น้องมื้ออื่นกัน อีพ่อเขาสิออกมาได้
บ่มือ
เออมื้อแลงนี่
ว่าแต่มื้ออื่น
มื้ออื่นแม่นเขาพรรษาเด้อพี่น้องใส่บาตรอยู่วัดอยู่ฝั่งไทยกับเขาพรรษาคือกันบ่วะกับเขานี่เนาะเจ้าหน่อยก็ลอยกระทงแล้วนี่
เวียนเทียน
บ่มีคู่ลอยกระทง ปกติแล้วก็คือบ่ได้ลอยเนาะ
เวียนเทียนอีหาม
เออเวียนเทียน
เป็นบ้าวะ
เดือน 11ออกพรรษาพู้น
เออเนาะลอยกระทงออกพรรษา
อันนี้เบียนเทียนซื่อ
แม่นแหละ
หน้าบ่ได้ฮอดเฮกตาร์นะ3-4ไร่
เอามาเทิงปานใดสันสิได้กรีดยางอีก แล้วเฮ็ดสวนยางนะพี่น้อง
ก็กรีดอยู่ตอนนี้ก็ได้
เราเองอยากเมื่ออายุไหม
ให้มันสอกเฮ็ดสวนยางเรามีอาชีพเฮ็ดสวนยางแล้วก็เฮ็ดนาอันเด้ อาจารย์จะจักปีเลย
โอ้ยบ่ตอบแล้วบ่
โอ๊ย
เอาเว้
<laughs> ทำไม
32 ปี
<laughs> บอกดีๆ
18 ปี
บอกดีๆข่อยก็ยัง18
คอยได้ยินเขาบอกเหมือนนั้น
เออแต่8 ปีขึ้นหลัง
27
27อยู่ 27ปี
เขาสายตาคือว่า
บัดคู่อะนะเฮ้ย
27 ปี
ว่าปีก็ไปใส่ไป
บ่ถูก
สาวพลกับ
ใส่ปี
เอาคุณเด็กเช่าเอ็ด
บ่แม่น21 เนาะ 21เนาะพลเนาะ
เขาหา
บ่ว่าอันเจ้าฮะ
เขาอ่านค่ะ
อาหารเจ้า5 ปีพุ่น
เขาอ่าน21เขาก็21บาท
โอ้
อ่านข่อยชอบ8
สาวพลน่ะ21ปีเด้อพี่น้อง
บางคนเขาแบบ มันสิกินประกาศตีหนึ่งอีกค่ะ
FC ถามว่าค่าสินสอดสาวพลเท่าไหร่ มีห่อหนึ่งพี่น้อง
น้อยหนึ่งเป็นหน่อยตัวหนึ่ง
อืมอยู่ที่ไหน
มีห่อหนึ่งตัวหน่อยตัวหนึ่ง
ก็บอกเพิ่นไปตี
ค่ารองกะ
ที่หาข้ามบัตรหนึ่ง
ค่าสินสอดเท่าไหร่ก็
ที่หาลานข้ามบัตรหนึ่ง
15 ล้านกับคำบาทหนึ่งเด้อพี่น้อง15 ล้านมันก็สิถือเป็นเงินไทยประมาณจักเงินวะ ครับพี่น้อง หมื่นหนึ่งมันก็4 ล้านเนาะ ประมาณ30,000ประมาณ30,000แล้วก็คำบาทหนึ่งพี่น้อง คำเบิดคืน <laughs> หลังจากนั้นก็คำเบิดคืน FC ยังอยู่เคียงข้างสาวพลคือเก่าเด้อ นะพี่น้องเนาะ FC ว่าพญาลานสิได้คนมาไถนาซอยบ่แม่นเนาะ อาจารย์จะไถนาเป็นอยู่บ่ เบาลังๆต่อมาเบิ่ง
สัมผัสเบิ่ง
<laughs> สัมผัสนี่สิมาสัมผัสเคยใหม่
โอ้ สงสารได้เจ้า
<laughs> ไถนาบ่เป็นมีแต่กรีดยางแต่กรีดยางเก่งพี่น้อง
ว่าสิเอาลูกเคยว่าไทยหน้าใส่อีพ่อสิว่าไทยหน้าบ่เป็น
บัดสิได้บ่เคยมาไถนาซอยพ่อสาวพลเนาะสุดท้าย ไถบ่เป็น
นี่เคยแบบมัน ตื่นมาใหม่ก็ไทย
บ่ได้นะ
ตื่นมาใหม่พอไทยแทน
ไทยบ้านซอกไถนาบ่เป็นเด้อพี่น้อง <laughs> บ่หยอกเป็นบางคนซื่อๆดอก พอยลานไทยเองคือเก่า เขาเป็นคนมัดสิทันเขาอยู่ว่าเนี่ย ไหลจักหมัดไอ้สาวพล
90ปลายแล้ว
สิฮอดร้อยแล้วพี่น้อง สาวสุกขึ้นแล้ว
ยังอีก 4-5มัด
สองคนเพิ่นสิอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย สาวสุกกับใบพรสิพากันเมื่อในบ้าน เพิ่นสิอยู่หน้าขี้คร้านเขาเมื่อมันไกล
นี่มันหามัดบ่ล่ะตัวลูกใหม่
ย่างมา เฮาลุกใหม่
หาบ่รู้หก
คือสิได้ประมาณ100พี่น้อง ป้าโธ่
โดยมัด
เคยใหม่ดุยเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เรื่องนี้
ไทยบ้านโศก <laughs> ไทยบ้านโศกมาลุยโลกกะใหม่
ล็อกอยู่บนสอบมันมัวๆ
มาลกอยู่คีรีวะ <laughs> แจ๋ว เบื่อกรีดยางแล้วบ่ เมื่อยกรีดยางมาหาลำหน้าบัดนี้
อยากลองตากแดดลองเบิ่ง
<laughs> เอากรีดยางมันห่มเนาะ
อยู่ที่ยัง ก็โฮมแต่ว่า
เออ
สิว่าห่มหรือบ่ห่มลูก3 โมง
โอ้โหตื่น
มันสิมีแดดมาแต่ไสเลย
ป้าตื่นแต่ 3โมงคนดูแล้วนี่พี่น้องพญานางอะไรลูกเคยดูพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดลำหน้าหันกัดลูกแต่3โมงเด้อ
ใส่ไปปุ๊บ
<laughs> ลูกเคยไถนาบ่เป็นสาวผลเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะสิไถแทนบ่
<laughs> ไถแทน พญานางไถคือเก่า
สิไถแทนบ่ล่ะ
<laughs> ลุยเป็นลุย ยังบ่ทันครึ่ง ไปไป
ไปเมื่อเพื่อสิฮอดเพื่อสิย่าง
กลับบ้าน บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยๆ เบิดเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มาโลกกามื้อแรก ได้กะไป ดก4คนได้กะ
ร้อยหนึ่ง
100
โดดไปได้หนึ่ง
สิเมื่ออะไรบัดนี้พี่น้องเอ้ย สะพนปิดคลิปนะ <laughs> สภาพ
มามื้อแรกได้หลายร้อยอยู่
หลายๆเลย สำหรับคลิปนี้สาวสุกก็สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง
ใช้สุกี้เมื่อกินข้าว
ปิดไว้เพียงส่ำนี้สิเมื่อกินข้าวก่อน
มาหาเอาข้าวมาให้กิน
ขอบคุณขอบใจพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปให้สาวลาวใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องไปพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายในสาวพล
บ๊ายบาย
บาย
ยังเฮ็ดเปียกอยู่ <laughs> พระมันแล้ว
โอ้เย็นเด้ ป๊อดบรรยากาศโคตรดี
บายเอ้ย
ไปเด้อ